หลังนี้ฟูอมลุมอยู่พี้เลยทุกคน ພຸ້ນນະ. อ๋อ ถืกเสย แต่ โอ้ย โอ้ย พี่น้อง
นี่ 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 นี่
ป้า คือหมานแท้
แม่อ่ำนี่หมาน
สบายดี
สบายดี
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันยามเช้าๆ เด้อเนาะ ก็คือตอนนี้เนาะ แม่กับน้องยูก็พากันตื่นแต่เช้าเนาะทุกคน เพื่อสิพากันไปยามเบ็ดที่เฮาฮ้างไว้มื้อวานนี้เนาะ ลุ้นแฮง แม่ลองทายเบิ่ง แม่ว่าสิได้จักโต
ต้องได้อยู่ห้าหกโต
ใส่เสร็จ ได้ห้าหกโต คือน้อยแท้ เบ็ด 60 หลังได้ห้าหกโต มันบ่คุ้มติ
ตัวใหญ่เด้
เออ คันตัวใหญ่ก็คุ้มอยู่เนาะทุกคน
ตัวใหญ่เด้
มื้อวานนี้เฮาก็ได้เนาะแม่เนาะ เฮาได้ปลาเด้อ แต่ก็มื้อวานนี้
ปลาค่อ
ปลาค่อ ปลาดุก ปลาเสื่อมเนาะแม่เนาะ อู้ มื้อวานนี้ก็อันยามไปหมานไปทุกคน ม่วนๆ มื้อวานนะ เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปยามเบิ่งตอนเช้านี่เนาะ คันสิตอนเช้านี่แม่นเข่งหมดทุกหลังเนาะทุกคน แต่ว่าลุ้นอีกทีว่าสิได้หรือสิลูด ลูดแหละ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเฮาหากะยามตอน 7 โมง 8 โมงจังซี้นะทุกคน และเหลือเวลามืดคืนหั้นอีก โอ้ ย้านมันลูดแท้เฮาว่านะแม่ เดี๋ยวเฮาสิไปลุ้นนำกันเนาะทุกคนว่าสิได้หรือว่าสิลูดแท้เนาะ แล้วก็สิได้จักโต ลุ้นลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อทุกคนว่าน้องแฝดกับแม่สิได้จักโตเนาะ <laughs> ตอนนี้เฮาก็ฮอดน้ำห้วยแล้วทุกคน พุ้น แยกย้ายกันไปยาม ถืกบ่แม่ ถืกหวา เกาะแท้เกาะว่าบ่ถืกเนาะทุกคน มายามเบิ่งของน้องยู มื้อวานนี้เฮาได้ตัวปลาใหญ่อยู่นี่เลยเนาะทุกคน ปลาค่อใหญ่นะ นี่ อยู่หลังนั้นเฮาได้นะ เดี๋ยวเฮาสิยามหลังนี้ก่อน หลังนี้ โอ้ย บ่เข่งส่ำหลังนี้นะ ฮอดบ่เข่งส่ำ โอ้ย เหยื่อล่อนหลังนี้นะ เบิ่งหลังนี้ก่อน อย่าว่าได้เหยื่อล่อนอีกหลังนี้ อุ้ย หลังนี้คือว่าเข่งแท้พุ้นนะ เข่งคักเข่งแน่ แต่บ่ฮู้ว่าสิถืกบ่ โอ้ย ถืก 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 อุ้ย อันนี้ก็ปลาเสื่อม อันนี้นะ อุ้ย ได้แล้ว หลังแรกแหกหมานทุกคน ปลดเอาก่อน ตอนนี้เฮาก็มายามหลังใหม่เนาะทุกคน เกาะ ตัวปลาน้อยเอาไปอิน
อยู่นี่ก็มีอีก ก็ตึก นี่
ตอนนี้เฮาก็มายามหลังใหม่เนาะทุกคน มาเบิ่งกันว่าสิถืกบ่หลังนี้ เกาะอีก อันนี้ก็ได้ โอ้ ส่วนหลายมันดึงไปแล้วมันมักเอ็ดเกาะเนาะ มันบ่กินเนาะ บ่ได้เบิ่งแหม คันว่าเฮายามกลางคืนนี่ได้เด้ คันแบบเกาะ อุ้ย ได้แล้วบ่นี่ เออ ปานนั้นว่าบ่ได้ <laughs> หันเกาะไปจังซั่นน่ะ ได้ตัวหนึ่งเนาะทุกคนนี่ ตายแล้วหวา ตายแล้วตัวนี้ ปลาค่อ ตอนนี้เฮาก็มายามหลังใหม่เนาะทุกคน หลังนี้เข่งเนาะ พู้นน่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาดึงเบิ่งว่าถืกบ่ โอ้ย ถืก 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 อันนี้ปลาค่อ อันนี้นะทุกคน นี่ เดี๋ยวเฮากู้เอาก่อนเนาะ
บ่ นี่ลูกกู้แล้วหวา
กู้แล้ว เดี๋ยวจะสิหลุดแล้วนะนี่นะ ได้ตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้
หักเอาเลย หักแล้วแกว่งขึ้นมาหาแม่พี้เลย
เอาแม่
โอ้โห ตัวเยอะสุด
ตัวใหญ่วะ อุ้ย นี่ นี่ ปลาดุก ปลาดุก เอา
เอา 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 เอา
แล้วซาด ขนาดว่าเคีย เฮาก็ได้ตัวหนึ่งของปลาดุกเมื่อกี้นี่ เฮาไปยามมัน พอดีเจ้าฮ้องเฮา
ฮ้องทางเฮาก็มี
โอ้ย เนาะ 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 แม่เอ้ย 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 นี่แม่ ตัวหนึ่งของเฮาน่ะ เอาไปเสื้อกันไหม ของเฮาก็อยู่นี่นะแม่ ดิ พยายามได้เมื่อกี้นี่
ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
ได้สองโตปลาดุกนั่นทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวเฮาสิมากู้เอาหลังนี้เนาะทุกคน หลังนี้คือว่าเข่งๆ เอา เข่งจังได๋วะ เข่งแนวใดก่อนวะ
ปลดพี้ก่อนไหมลูก มันจะกู้ง่าย เออ
บ่แม่นเข่งปลาเด้ เข่งเกาะ
ค่อยได้ลูกหล่า
อุ้ย ถืกคอ ถืกคอ
ค่อยปลดเหลี่ยมมาแม่
อุ้ย ตัวนี้สิหลุดเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เอากระวิง เอากระวิง
เอากระวิงมา กระวิงมา เออ หัวเขา
<laughs>
โอ้ แม่ หมานไว้เที่ยวนี้นะแม่ เอ้า ปลาดุก ปลาดุก พี่นะพี่น้อง ยามเบ็ดจักหลังก็แม่ ได้ปลาดุกสองโต ปลาค่อโตหนึ่ง โอ้ย หมานคักตอนเช้านี่ก็ได้นะ หมานแต่ปลาดุกเนาะ โตนี้สิหลุดแล้วโตนี้นะ อีกน้อยหนึ่งหลุดนี่ เอ้า นี่ ไปยามบ่อนใหม่ก่อนทุกคน
หลุดแล้วหวา
ยัง หลังนี้ก็เข็งนี่ เบิ่งสิถืกบ่ บ่ถืก ของซ้ำ ป๊าด หลังนี้ฟูอมลุ่มอยู่พี้เลยทุกคน พุ้นน่ะ โอ้ ถืกเสย แต่ว่าตายแล้วเนาะทุกคน นี่ ปลดก่อน ปลาค่อนี่มันถืกกลางคืน แต่ว่าตายแล้วปลาค่อนี่
ใส่เบ็ด
ป๊า คือหมานแท้
แม่อ่ำนี่หมาน
สามโตพุ้นน่ะ ปลาค่อ แต่ว่าตายหมดเนาะ พุ้นน่ะ ป๊า โตใหญ่เว้ยโตนั้นเนาะ สิหลุดเลยเด้หั่นเนาะ
โตกินน้อยๆ คันว่ามันยังแห้งนี่หลุดได้นี่
แม่น ดีแต่ว่ามันอันนั้นก่อน แม่กินมิ่นขนาดเลย พุ้น ตะนางอยู่ข้างล่างอีแม่พุ้น
เออ เห็นละ
สองโตนี่กลืนเลย สองโตน้อยนี่ ว่าโตหนึ่งหั่นเดี๋ยวเอาออกมาพุ้น ก็คือเฮาสิปลดเอาแล้วเฮาก็สิกู้เบ็ดเมือเลยเนาะแม่เนาะ บางคนหั่นถิ่มเบ็ดเลย เพราะว่าบางคนหั่นเขาเจ้าค้านกู้ <laughs> แต่เฮานี่ค้านบ่ได้ เบ็ดเฮาเหลือน้อย <laughs> ถิ่มแล้วบ่มีเบ็ดห้างเลย
บ่มีเงินซื้อ บางคนนี่เขาไปยามเบิ่งเชือกโตนี้เข็งละเขาจั่งลงไป แล้วบ่เข็งละเขาปล่อยเบ็ดเลย แต่เฮานี่เก็บ
เข็งบ่เข็งก็เอาหมด เผลอๆ เบ็ดเขาถิ่มหั่นเฮาก็เก็บเอาซ้ำอีก
อันนี้กลืนว่ะ
ตอนนี้เฮาก็สิพากันมายามหลังนี้เนาะทุกคน ยังบ่ฮู้ว่าถืกบ่ แม่อ่ำว่าเข็งๆ ว่าซั่น ຫຼັງນີ້ເດ້ບໍ່ຖືກຫວາ? ຫຼັງນີ້ກໍບໍ່ຖືກ. ເຊິ່ງຕອນກູ້ນີ້ນະ ເຮົາຊິປົດຖອຍອອກກ່ອນເນາະທຸກຄົນ. ຖ້າວ່າເຄັ່ງແລ້ວເຮົາກໍສາມາດເອົາໄດ້. ຕອນນັ້ນເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິຖືກບໍ່ຖືກ. ຖືກຢູ່ຫວາ?
ບໍ່ຮູ້ແຫຼະ ມັນເຄັ່ງ ມັນກໍຢູ່ນີ້ໝົດ.
ປ້າ ຄືຄຸ້ນແທ້. ປ້າ ໂອ້ຍ ແມ່ເອົາເຫັນແລ້ວ. ປ້າ ປ້າ ໂຕໃຫຍ່ແທ້ພຸ້ນນະ.
ຢ້ານມັນຫຼຸດ.
ເອົາ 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 ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ນີ້ຊື່
ນີ້
ປ້າ ທຸກຄົນ ໂຕໃຫຍ່ຄັກນີ້ນະ ພຸ້ນນະ. ນີ້ ໝານຄັກໂຕນີ້ ບໍ່ຕາຍໂຕນີ້ນະ. ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເຫັນຫຍັງບໍ່ຫັ້ນນະ? ນີ້ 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 ປາຄໍ່ ນີ້ ຫຼັງນີ້ຖືກ ຫຼັງນີ້ນະ. ນີ້ ໄດ້ປາຄໍ່ໂຕໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າຕາຍແລ້ວປາຄໍ່ໂຕນີ້.
ບັດນີ້ຊິໃຫ້ນ້ອງຢູ່ລົງຢາມ ສາມຫຼັງລຽນກັນຢູ່ນີ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຖືກບໍ່ຖືກ. ກຽມລໍລຸ້ນນ້ອງຢູ່ສ່ຽງໂຊກ.
ເຄັ່ງກວ່າ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຫຼຸດບໍ່ ຫຼືວ່າມັນໄດ້. ມັນເຄັ່ງອັນນີ້. ອຸ້ຍ ງອຍຢູ່ເທິງພີ້.
<laughs> ຄິດວ່າແມ່ນໂຕເດີເອີຍ.
ໂຕນີ້ກໍເຄັ່ງ. ວ້າຍ ລ່ອນ. ວ່າຊິຂາຍຂີ້ໜ້າ <laughs> ຊິຂາຍຂີ້ໜ້າກັນຕິນີ້ນະ. ອີກຫຼັງໜຶ່ງ ລຸ້ນຢູ່ພຸ້ນຫຼັງໜຶ່ງນະ. ປູກ່ອນ. ມາ ຫຼັງນີ້ບັດນີ້ນະ ລຸ້ນເດ້. ຄັນບໍ່ໄດ້ຫຼັງນີ້ກໍຄືຈົບຫັ້ນນະແມ່. ຫຼັງນີ້ບໍ່ສົ່ງດອກ ຍານລະຫຼັງນີ້ນະ. ລົງໄປຮອດລະຍານລະ. ບາງທີໄດ້ປາດຸກ ເວົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະ ເວົ້າບໍ່ຊ່າງ.
ນີ້ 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 ນີ້
ເວົ້າບໍ່ຊ່າງ ຊິໄດ້ນີ້ນະ.
ໂອ້ຍ ຫຼຸດ
ຮຽບຮ້ອຍ.
อันนั้นเด้ บ่เอากระบิง
แม่ นั่นๆๆ
มันก็น้อย
หลังนึงอยู่นี่ โอ้ย สิดูละ แม่หากู้ออกว่าแม่
บ่ฮู้นำโตเด้ แน่พุ่นบ่
เออ บ่แม่นของเฮาน่ะ เฮามัดตัวนี้น่ะ เออ มัดตัวพี้ โอ้ย หลุดตัวนี้นะ
บ่จื่อฮอดบ่อนเบ็ดตัวเอง
แม่ก็ว่าอยู่พุ่น ไอ้ลูกก็ว่ามัดอยู่นี่ ตอนนี้เฮาก็มายามหลังใหม่กันเนาะทุกคน มาเบิ่งกันว่าหลังนี้สิถืกบ่ เมื่อคืนนี้ถืกปลาค่อเนาะหลังนี้ โอ้ ไปพุ่น โอ้ย พุ่น เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาได้บัดนี้ ต้องได้ลงตั๊วนี่ บ่ฮู้ว่าถืกบ่ฮู้ แต่ว่าเข่งอยู่กองพี่น้อง โอ้ย โอ้ย พี่น้อง ปลา ปานนั้นไปดึงไว้พุ่นน่ะ โอ้ย โอ้ย สิหลุดแล้ว โอ้ย สิหลุดแล้ว ปลา กลัว กลัว ย่านมันเป็นแบบคือเมื่อกี้นี่เนาะ อันนี้แฮงปลาดุกตัวใหญ่อีกเด้นี่นะ ขาหลุดละเวนเลยเฮานะ โอ้ย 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 นี่ ได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่อยู่นะ อันนี้คือปลาดุกอันนี้นะ โอ๊ย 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 อย่าเลย อย่าเลย อย่า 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อย่ามันหลุดมา สิเอาบ่ได้ เออ หลังจากที่น้องยูปลดเบ็ดหลังนั้นมาเนาะทุกคน เฮาก็มาเจอเบ็ดหลังนี้อีก หมานแฮงหลังนี้ก็ได้ นี่ นี่พี่น้อง ยกขึ้นก่อน โอ้ย ยกบ่ได้ นี่ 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 ปลาเสื่อมเนาะ โอ้ย ปลดเอาก่อน ได้ปะ ได้ เข่งอยู่ว่าตัวนี้
เข่ง สั่น
ๆ หลังสั่นขนาดนั้น บ่ฮู้ว่าสิถืกบ่ เมื่อกี้นี่กะอันเข่ง บ่เข่งคือกัน หลังเมื่อกี้นะ ฮึดขึ้นมาแล้วได้ปลาดุกตัวนี้
หลังสุดท้ายพุ่น
หลังสุดท้าย ลุ้นกันแม่ อุ้ย
ปลาดุก โอ้ โอ้ ล้มได้ลูก
หลังนี้บ่รอช้าแล้ว เอาขึ้นมาก่อนหลังนี้นะ
<laughs>
ทุกคน ตอนนี้น้องยูมาฮอดเฮือนแล้วเด้อเนาะ มาเบิ่งกันว่าน้องยูสิได้หลายส่ำใดเนาะ
ไปเซาะปลาได้เห็ดแด่
ไปเซาะปลาแล้วได้เห็ดเนาะ นี่คือ อันนี้ปลา อันนี้ปลาเมื่อวานเนี่ย
โอ้ อยู่นี่ก็มีอีกวันนี้นะ
ตัวหนึ่ง เออ มี เอาออกมา
ปลา
สิให้น้องบอมถอกเบิ่ง
นี่
ปลาดุกตัวหนึ่ง
นี่จะปลาดุกแล้วบ่นี่นะ
แม่น ถอก ถอก อันนี้บ่แม่น บ่ฟ้าว อันนั้นนะ บ่ฟ้าว อันนั้นตัวเมื่อวาน อันนั้นนะ นะ สิมาถอกเบิ่ง
อยู่ไหนนี่ก็บักหลายๆ เออจ้า ทงเป็นเพิ่น <laughs> เอาทงเป็นเพิ่นไปอั้นไปแล้วมันม่าน ป้า มึงแม่ ถอกกันเด้อนี่เด้อ ป้า พี่น้องพู้นน่ะ โอ้ ได้หลายแล้วบ่แม่
ปลามื้อเช้าเด้นี่ ปลาในเช้าได้นี่นะ ในเช้ามื้อนี้ล้วนๆ ได้ทุกคนนี่นะ
แม่ว่ากำหนดห้าตัวมันจะกาย
แม่เอาห้าตัว กายห้าตัว
ข้อยก็งึดมีอันเบ็ด 61 ลัง
บ่ได้ กู้มาได้ล่ะ
เออ ป้า ทุกคนอยู่นี่ก็มีอีกแม่ วันนี้หมดแล้ว อยู่นี่ยังมีอีก
อันนี้ตัวตายเมื่อคืนนี่ตัวนี้นะ แล้วตัวยังบ่ตายก็ขังเมี้ยนได้ทุกคน
นั่น ถอกตัวเนาะ ถอกตัวเนาะ โอ้ ทุกคน ได้หลาย ได้เห็ดอันนี้เด้ คันเห็ดเอ้อ แล้วเอาตัดเห็ดอันนี้ใส่น้ำเนาะ เอาข้าวเบือใส่ได้แซ่บ ป้า ทุกคน ได้หลาย ให้หลายแบบเบิ่งแม่ ตอนแลงไปอีก ตอนแลงไปอีก น้องบอมบ่ได้ไปนำน้องยู เพราะว่าน้องบอมมันคาเฮ็ดเวียกเฮือนเนาะ ให้แต่แม่กับน้องยูไปเนาะ เพราะว่าพ่อหั้นก็ไปเวียก เหลือแต่น้องบอมกับเอื้อยเนาะ เอื้อยก็เอาลูก น้องบอมก็เฮ็ดเวียกเฮือนหั้นทุกคน เป็นแม่ศรีเฮือนหั้นนะ
แม่ศรีเรือน
แม่ศรีเฮือน
เฮือน
แล้วทุกคน เดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดกินกันเนาะว่าสิเฮ็ดหยังกินแด่นี่เนาะทุกคน
เห็นไหม แม่นแต่ตัวใหญ่ๆ ทุกคน
ตัวใหญ่เนาะ ปลาดุกนี่นะ
ปลาดุกนี่แม่นของน้องยูได้ตัว อันตัวนั้นหั่น ตัวนี้แม่นตัวสุดท้ายได้ปลาตัวนี้นะ ตัวสุดท้าย เบ็ดหลังสุดท้าย ยามหลังสุดท้ายแบบว่าสิบ่ได้ ตัวนี้หั้นบ่ฮู้ว่ามันสิได้ก็เกาะหน่อยเดียวหนึ่ง อันคือตอนทำอิฐหั้นแม่นห่างๆ ไป เออ ยามไปแล้วดึงขึ้นมา มันอยู่ลึกเนาะ บ่อยากลงไป มันหนาว ดึงขึ้นมา โอ้ย ดึงจังเลยก็บ่ได้ มันคล้อง แล้วลงไปแล้วดึงเครือหั้นขึ้นมา ปุ้มขึ้นมาแล้วป้า ได้ปลาดุกตัวใหญ่ตัวนี้
คันดึงให้มันขาดก็บ่ได้
ตัวนี้แหละ อันตัวนี้แม่นได้อัน ได้ปลาค่ออยู่บ่อนปลาดุกเมื่อวานนี้อีก ตัวนี้ก็ได้ตัวบ่อนอัน ห้องอีแม่ไปยามหั้น บ่กล้าไปผู้เดียวมันไกล <laughs> ตัวนี้ได้อยู่นี่
โอ้ ได้หลาย
มาได้ปลาดุกจักโตตอนเช้านี้นับเบิ่งดู
หนึ่ง สอง
สาม สี่ ห้า
ได้ห้าโต หก ปลาเสื่อม ปลาแซ่บๆ ทุกคน ปลาค่อบ่แซ่บเอาไปขาย
ปลาค่อได้จักโต
ปลาค่อเฮ็ดต้ม
รวมทั้งหมดจักโต รวมทั้งหมดเฮาได้จักโตนะเบิ่งแม่
รวมทั้งหมดหวา 2 4 6 8 10 12 14 16 17 โต
บ่นับโตเก่า
เออ เอ้าเนาะ โตเก่า
นับโตมื้อนี้
โตเก่าสี่โต เนี่ยได้ 13 โต ปลา
ได้น้อยเดียวพัดไว้
<laughs> มันเป็นน้ำมัน น้ำอันนี้นี่ทุกคนเนี่ย
บ่มีถุงยาง บ่ได้เอาถุงยางไป ไปซื้อเบ็ดอันนั้นน่ะ ไปซื้อเบ็ด ยังวะ
เออ
ว่าแหละ
คือบ่บอกซั่นน่ะนี่
นี่ โอ้ย
ได้ 15 โต
นี่ โอ้ย <laughs> ว่าแล้วมันได้น้อยฮะ คือว่าฮึดเอา ฮึดเอา
เออ
โอเคเนาะทุกคน คลิปนี้เฮาก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะ ไปยามเบ็ดในยามเช้า มื้อนี้ก็สิได้อยู่หลายเติบเนาะ
หากินแบบธรรมชาติเนาะ วิถีชีวิตชนบท อันอยู่บ้านเฮาแต่ดั้งเดิมมาเนาะ เฮ็ดแต่น้อยเนาะ เมื่อก่อนหั้นมีแต่น้องบอมกับน้องยูไปห้างละ
แม่น
ตอนแรกแม่ไปยามนำเนาะ
สมัย แม่น สมัยยังน้อยนี่น้องบอมกับน้องยูนี่ไปเลาะห้างเบ็ด เพราะว่าเฮือนน้องแฝดน่ะติดแคมน้ำ แต่ว่าลอยน้ำบ่เป็น งึด
แต่ว่าตอนนี้มันย้ายมาอยู่ไกลน้ำแล้ว บ่ค่อยได้ไปปานใดเนาะ
แม่น โดนๆ จึงได้ไป แล้วปีนี้เป็นครั้งแรก แม่ว่าตอนไปห้างหั้นแม่สิท้อแล้วได้บอม บ่เห็นปลาจักโต บ่มีปลาดิ้นปลาบ้วนได้โตนะ
ย่าง
น้ำมันใสกิ๊ก น้ำหั้นน่ะ
ก็ว่าหั้นแหละ คิดว่าสิบ่มีปลาได๋ อู้ ยังได้ปลาอยู่เนาะ เบิ่งเข้าไปเอาก็เอาแท้เอาว่าแล้วเนาะ
แม่น โอเคเนาะทุกคน ลาไปก่อนเด้อ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องบอม น้องยู และครอบครัวให้น้องแฝดเด้อเนาะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีเด้อ
บาย